ช่างต้นทาทาชลบุรี
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ นี่รับเข้า1เคสครับตัว D-Max นะอันนี้จะเป็น D-Max อาการลูกค้าแจ้งเบื้องต้นวิ่ง ประมาณ100นะแล้วก็มาดูเปิดฝากระโปรงดูจะมีน้ำดันแบบนี้นะ น้ำดันออกนะ อ๋อนี้ก็ต้องมาเปิดฝาดูนะ รอยข้ามมา ฝาปาด ฝาไปปาดแล้วอัดเช็ครั่วเช็คร้าวนะ เจียบาเจียวาวเลยทีเดียว ดูฝาสูบนะ ลอดช่อง น้ำ แล้วก็ประเก็น ฝาสูบ ตามนี้เดี๋ยวเอาไป เช็คฝาอัดน้ำเช็ครั่ว ฝาสูบนะปาดฝาบดวาล์วใหม่นะเจียบาเจียวาล์วแล้วก็เช็คร้าวนะอัดเช็คร้าว ล้างของเตรียมตัวประกอบ ชุดซีลประเก็นนะเปลี่ยนชุดทั้งชุดนะ หลังจากประกอบแล้วนะประกอบเสร็จเรียบร้อยมาติดเครื่องดูกันนะ มาติดเครื่องดูกัน ดูน้ำอ่ะ ไม่มีไอนะครับ เครื่องเดินนิ่ง ไอไม่ดันนะครับไอไม่ดันเครื่องเดินนิ่งนะน้ำนิ่งๆเลย จากตอนแรกมีฟองอากาศขึ้นมาเป็นพักๆนะดู เดี๋ยวเราไปลองวิ่ง test กันดูนะว่า หลังจากวิ่งแช่เป็นร้อยนะแล้วก็ดูอาการว่าจะมีน้ำดันที่กระป๋องนี้ไหมนะ ทดสอบนะ วิ่งมาสักระยะนะวิ่งอัตราการเร่งอยู่ที่100นะครับ ประมาณ100แช่ยาวๆ เดี๋ยว หลังจากวิ่งทดสอบมาเดี๋ยวเราไปเปิดฝากระโปรงดูนะว่า จะมีอาการน้ำดันอีกหรือเปล่านะ หลังจากไปวิ่ง test มาแล้วนะอัดยาวๆนะประมาณวิ่งไปประมาณ10 โลกับ20 โลนะซัดไม่ซัดยาวๆนะดูแล้วหลังจากมาจอดแล้ว ไม่มีดัน แล้วนะ ดูน้ำ โอเคนิ่งๆนะเนี่ย จากตอนแรกมาจอดปุ๊บเมื่อ test รอบแรกน้ำจะดันออกที่กระป๋องเป็นฟองฟอดตรงนี้นะ เรียบร้อยนะ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ D-Max นะแก้อาการน้ำดันนะคือเปิดฝาสูบนะปาดฝาเจียบ่าเจียวาล์วเปลี่ยนซีลหลอดวาล์วใหม่เปลี่ยนชุดปะกินท่อนบนนะท่อนบนท่อนฝาสูบนะเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ อันนี้ก็หลังจากทดสอบวิ่งแล้วเสร็จเรียบร้อยนะน้ำไม่มีอาการดันแล้วนะจบสวยๆไปเลยนะสำหรับเคสนี้นะ ลูกค้าท่านใดนะที่มองหาที่ซ่อมรถนะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ 0802222002
Audio Jungle.